คำถามต่อไปจะถามพี่ออสตินว่าชอบบ้านราคากี่ล้านครับ
หัวแตกนะครับ
โอ้ ผมรู้เลยต้องเป็นอะไร
หัวแตกเหมือนกันเลยครับ
สามสิบล้าน
สามสิบล้านมันจะหลังใหญ่ขนาดไหนเนี่ย
นี่
หลังใหญ่น่าจะประมาณ
หัวโทกับวันนี้นะครับ
บ้านห้าชั้นก็เป็นได้
อืมบ้านห้าชั้นแล้วในนั้นมีอะไรบ้างบ้านราคาสามสิบล้าน
แต่ถ้าเป็นอุอีกรูปแบบหนึ่งมันน่าจะเป็นเพชรเลย
ไม่ตาย
เพชรอยู่ตรงไหนล่ะ
เพชรทุกเกาะทั่วบ้าน
เราไป
อ๋อเพชรเกาะทั่วบ้านเลย
เรา
แบบนั้นแสดงว่ารวยมากใช่ไหม
ใช่
แล้วทำยังไงถึงจะรวยขนาดนั้นนะ
อืม
ก็ต้องทำงานหาเงินให้บ่อย
อืมอันดับแรกจะทำงานหาเงินได้เยอะๆต้องเรียนเก่งไหม
ๆ เก่งมาก
ไม่เอาดูนี่นะ
อืม
เก่งจะไปเรียนต่างประเทศอะครับ
มันเจ็บมันแตกได้เหรอ
อ๋อแล้วพี่โอตินไปเรียนเรียนเก่งไหมเนี่ย
ก็เก่ง
ลูกคุนี่นี่
เรียนเก่งแล้วจะหาตังค์ได้เยอะไหม
มันแตกเลยนะครับ
หาตังค์ได้เยอะ
อืม
แล้วก็ต้องหัดออม
นี่
อืม
หัด
ทุกเฉพาะ
หัด หัดออมจระเข้นะครับอืม
อืม
นี่คือจระเข้
โอเค
ต้องหัดออมแล้วยังไงอีกขยันอดออม
ขยันอบออน
นี่คือ
อืม
นี่คือหัวหักของอันเลยนะครับ
แล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่ง คุณทำงานให้บ่อยขึ้น ทำโอให้นานขึ้น
นี่นี่คือปลาหมึกที่หนูเธอโทรไปแล้ว
อืม แล้วยังไงอีก
แล้วต้องทำงาน
หัวหัก
แบบนี้ด้วยทำ
หัวหักแม่
ทำ
กัน
ทำงานที่มันมีราคาแพง
อืม
ติดราคาแพง
อืม
ต้องเกินสิบล้าน แค่แค่สามวันก็จะได้สามสิบล้าน
อืม
นี่ครับ
แล้ว
แล้วงานอะไรล่ะที่ได้วันละสิบล้านอ่ะ
หัวหักสองอันเลยอ่ะ
เออ น่าจะเป็นพนักงานงานรักษาความปลอดภัยตอนกลางคืน
จิ้ว
โอ้ได้วันละสิบล้านเลยเหรอ
บางร้านอะ
อ๋อหมายถึงว่าไปดูแล
แม่ครับดู
คืนนึงไปดูแลสิบล้านค้าเหรอลูก
แม่ดู
ใช่
แม่
อ๋อก็จะเป็นสิบล้าน
ใช
แม่ดู
่ สิบโรงเรียน สิบทุกอย่าง
อืมมาปิดไลฟ์ดีกว่า
ก็
มันหักได้
บ๊ายบายหรือยัง
บายครับ
อืม